คลิปนี้จะมาสอนวิธีคิดแบบคนสำเร็จ คุณจะได้รู้ว่าคนสำเร็จคิดยังไง เพราะคนสำเร็จกับคนล้มเหลวเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ความสำเร็จเป็นผลผลิตเริ่มต้นจากความคิด ข้อที่1เลยนะคะ คนสำเร็จคิดการไกลค่ะ อาลีบาบาเนี่ยเขามีแผนธุรกิจล่วงหน้าถึง100 ปีเลยนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีไดอารี่5 ปี 10 ปี ประเทศไทยมีไดอารี่แค่ปีต่อปีนะคะไดอารี่2010 ไดอารี่2021 ไดอารี่2023 แต่ญี่ปุ่นอ่ะเขามีไดอารี่ล่วงหน้าเลยนะคะถึง5 ปี 10 ปีทำให้เขาคิดการไกล คุณเคยคิดไหมคะว่าวันเนี้ย ในปีหน้า วันเนี้ยใน5 ปีข้างหน้า วันเนี้ย ใน10 ปีข้างหน้า คุณจะเป็นเช่นไร คุณจะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ คุณจะทำงานอะไรอยู่ คุณจะทำอาชีพอะไร คุณจะอยู่ที่ไหน แล้ว จากจุดเนี้ย ไปถึงจุด5 ปี 10 ปีอ่ะ คุณจะทำไงให้คุณไปถึงจุดนั้นได้คะ คนจนส่วนใหญ่คิดเฉพาะรายวัน เราเรียกว่าหาเช้ากินค่ำ วันเนี้ยทำงานเพื่อตอนนี้มีข้าวกิน คนที่ทำงานกินเงินเดือนก็ทำไป รอสิ้นเดือนมีรายได้ คนที่เป็นระดับผู้จัดการ manager หน่อยอาจจะคิดเป็น ราย quarter คิดว่า quarter นี้ทำไง quarter หน้าทำไง คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคิด1 ปีถึง5 ปีค่ะ แต่ถ้าคุณเป็น CEO บริษัทใหญ่ๆ อาจจะต้องวาง planning 5 ปีถึง10 ปีเชียวนะคะ เห็นไหมยิ่งคุณสำเร็จมากขึ้น ยิ่งคุณรวยมากขึ้น คุณยิ่งต้องคิดการไกลเพิ่มมากขึ้น เป็นแผนระยะยาว ข้อที่2นะคะ คนรวยเนี่ยหรือคนสำเร็จเนี่ย จะมองความจริงตามความเป็นจริงไม่ได้โลกสวยนะคะ คนที่โลกสวยคือคิดว่ามันไม่มีทางที่จะล้มเหลวเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางจะผิดหวังเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางจะผิดพลาดเป็นไปไม่ได้ เขาจะมองว่าอะไรบ้างที่มันมีโอกาสล้มเหลว อะไรบ้างเป็นสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ เพราะส่วนใหญ่ที่เราผิดพลาดเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร มันมีโจทย์บางอย่าง point บางอย่างที่เรายังมองไม่เห็น ฉะนั้น คนกลุ่มนี้จะมองความจริงตามความเป็นจริง ข้อ3 คนสำเร็จจะคิดถึง คนก่อน เขาสามารถอ่านใจคนได้นะคะ เขารู้ เขามีจิตวิทยาของมนุษย์ ไม่งั้นเขาไม่สามารถผลิตสินค้าตามที่ตลาดต้องการได้ใช่ไหมคะ เขาเข้าใจลูกค้า เขาเข้าใจตลาด เขาเข้าใจคน เข้าใจคนไม่ใช่เฉพาะลูกค้าอย่างเดียวนะคะ เขาเข้าใจคนในองค์กร เขาสามารถ นำทีมบรอนทีมได้ เขาสามารถที่จะทำให้คนรักเขาศรัทธาเขาเชื่อมั่นในตัวเขาได้ นี่คือการคิด อย่างคนสำเร็จก็ยกตัวอย่างมา3วิธีนะคะ วิธีการสร้าง skill ทักษะสำหรับคนสำเร็จและคนรวย เขาก็ เริ่มจาก3อย่างนี้แล้ว ถ้าคุณ ดูคลิปนี้ แล้วคุณก็กดติดตามไว้นะคะ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ส่งตรงมา ที่มือถือคุณโดยทันทีค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิป ดีๆออกมาอีกหน่อยนะคะ บ๊ายบายนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมยิ้มในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ